ในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนสุภะของชาวลัคนาราศีธนูกำลังจะยกย้ายออกจากภพมรณะ ย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์ โคจรเป็นสุภมงคลแก่ดวงชะตา และก็จะมีมาตรฐานเป็นเกษตราธิบดี ก็นับว่าดวงดาวจะให้คุณ ให้ผล ให้เจ้าชะตาจะมีความสุขความเจริญ เกิดความรุ่งเรืองและสมหวังและที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะ นั่นก็คือดาวอังคาร ดาวเจ้าเรือนปุตตะ จะยกย้ายเข้าสู่ราศีกัน มีมาตรฐานทางดวงดาวเป็นมหาจักร ก็แปลว่าช่วงเวลาจากนี้ไป ชาวลัคนาราศีธนู คุณจะมี energy มีพลังงาน มีความกระตือรือร้นที่มากขึ้น และชะตาชีวิตของคุณจะได้พลิกฟื้น กลับมาคืนชีพได้อีกครั้งต่อจากนี้ไปหลายคนหลายท่านจะได้เริ่มต้นลงมือทำอะไรใหม่ๆ จะได้ขวนขวายหาโอกาสที่ดี จะมีโชค มีลาภ มีความสำเร็จเข้าสู่ตัวมากขึ้น และในส่วนของดาวดวงอื่นๆที่เหลือ จะส่งผลอย่างไรบ้าง กับชะตาชีวิตของชาวลัคนาราศีธนู คุณก็สามารถที่จะรับชมรับฟังได้จากคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีธนูทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Lucky Number Channel ก็กลับมาพบกันเป็นประจำในทุกๆเดือน มาอัปเดตความเคลื่อนไหวของดวงดาว เช็คดวงชะตากันได้ที่นี่กับเรานะคะ ช่องเลขมงคล และคลิปนี้ค่ะ ก็เป็นคลิปพยากรณ์ดวงชะตา ประจำเดือนสิงหาคม ปี 2566 ของผู้ที่เกิดในลัคนาธนู หรือหากท่านใดนะคะ ที่อาจจะไม่ทราบลัคนาของตัวเอง ไม่รู้เวลาเกิดที่แน่นอน คุณก็สามารถที่จะใช้ราศีธนู รับฟังคำพยากรณ์แทนได้เช่นกันนะคะ และในช anel ของแม่หมอนั้นนะคะ จะใช้โหราศาสตร์ไทย ใช้ปฏิทินสุริยญาติเป็นหลักในการพยากรณ์ดวงชะตา และแม่หมอก็จะใช้ไพ่ทาโร่มาช่วยทำนายเพิ่มเติมในช่วงท้ายคลิปด้วยนะคะ เอาละค่ะสำหรับโชคชะตาของชาวลัคนาราศีธนู ประจำเดือนสิงหาคมนี้นะคะ แม่หมอก็ต้องบอกอย่างนี้ก่อนเนาะว่ากว่าที่ชีวิตของคุณจะมีความเข้าที่เข้าทาง จะมีความปลอดโปร่งโล่งใจ จะมีความสบายใจได้มากขึ้นนั้น ก็อาจจะเป็นช่วงเวลา ประมาณครึ่งเดือนหลังไปแล้วนะคะ เพราะว่าในช่วงต้นเดือนกลางเดือน ดาวอาทิตย์ก็ยังจะโคจรเป็นมรณะกับดวงชะตาของคุณอยู่ค่ะ เอาล่ะสำหรับอาทิตย์ที่เป็นมรณะนั้น ก็อาจจะแปลได้ว่าในช่วงนี้นะคะ ชาวธนูหลายคนเลยคุณจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทางทั้งใกล้และไกลเข้ามา หลายคนก็มีโอกาสจะได้เดินทางไปในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ไปวัดวาอาราม หรือก็อาจจะได้เดินทางไปทำบุญนะคะ ในช่วงเข้าพรรษา ได้เดินทางไปท่องเที่ยวตามสถานที่แปลกใหม่ก็ได้นะคะ และขณะเดียวกันค่ะ การที่ดาวอาทิตย์โคจรอยู่ในภพเสียนั้น ก็อาจจะแปลได้เหมือนกันว่าชาวธนูเอง คุณมีเกณฑ์ในเรื่องของการที่จะเกิดการเสื่อมเสียชื่อเสียง อาจจะถูกใส่ร้ายใส่ความถูกดิสเครดิตได้เข้ามาเช่นกันค่ะ และช่วงนี้ก็ต้องยอมรับก่อนนะคะ ว่าชะตาชีวิตบางทีมันจะมีอุปสรรคมีปัญหาเข้ามา และตัวของคุณเองก็อาจจะรู้สึกว่าไม่ค่อยมีแรง ไม่อยากจะไปต่อสู้แข่งขันกับอะไร และก็จะมีความรู้สึกท้อแท้ใจได้ง่ายก็อาจจะเป็นเพราะว่าความเหนื่อยความหนักจากช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ ช่วงที่ดาวหลายดวงไปโคจรเป็นมรณะนั้น ก็อาจจะส่งผลให้ชาวธนูเอง อาจจะยังไม่พร้อมที่จะไปลงมือทำอะไรใดๆในตอนนี้ก็ได้ค่ะ แต่สำหรับในเรื่องของความโชคดีโชคลาภนั้น ก็ถือว่าจะยังอยู่ข้างชาวธนูนะคะ เพราะว่าดาวพุธจะโคจรอยู่ในภพสุภะไปตลอดทั้งเดือนสิงหาคมนี้เลยค่ะก็แปลว่าคุณจะยังมีคนเข้ามาช่วยเหลือ เข้ามาแบ่งเบา เหนื่อยหนักยังไงก็ตามนะคะ ถือว่าจะยังมีคนคอยให้คำปรึกษา และการงานธุรกิจที่อาจจะมีความไม่ลงตัว ยังไม่เข้าที่เข้าทาง คุณก็ยังสามารถที่จะประคับประคองให้ดำเนินการต่อไปได้ ด้วยปฏิภาณและไหวพริบที่มี ด้วยทักษะของการเจรจาการต่อรองและวาทศิลป์จะเป็นสิ่งที่นำพาให้ชาวลัคนาราศีธนูจะสามารถแก้ปัญหาที่ยากๆได้อยู่เสมอนะคะ เอาละค่ะทีนี้แม่หมอก็จะขอพูดถึงการเคลื่อนย้ายของดวงดาวในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ว่าจะส่งผลต่อชะตาชีวิตของชาวลัคนาราศีธนูอย่างไรบ้างเริ่มต้นในวันที่ 18 สิงหาคมค่ะ ดาวอาทิตย์ก็จะย้ายออกจากราศีกรกฎ ย้ายออกจากภพมรณะในดวงชะตา และเมื่อถึงตอนนั้นนะคะ ก็แปลว่าถึงเวลาที่ฟ้าได้เปิดทางให้คนธนูนะคะ จะกลับมารุ่งเรืองรุ่งโรจน์ได้อีกครั้ง และจากนี้ต่อไปไม่ว่าจะไปหยิบจับทำอะไรก็ตาม คุณก็มีเกณฑ์จะสำเร็จ จะมีชื่อเสียงจะมีเกียรติยศเข้ามา และก็จะเป็นจังหวะที่ชาวธนูนับจากนี้ไปนะคะ จะดวงดี จะดวงเฮง จะดวงปังยาวๆต่อเนื่องไปจนถึงสิ้นปีเลยทีเดียวนะคะ และในวันที่ 18 สิงหาคมเช่นกันค่ะ ดาวอังคารจะย้ายจากราศีสิงห์เข้าสู่ราศีกัน และการที่ดาวอังคารย้ายราศีในรอบนี้ ก็นับว่าจะส่งผลดีให้เกิดกับคุณนะคะ โดยเฉพาะในใครเนาะที่อาจจะรู้สึกเครียด รู้สึกทุกข์ใจในประเด็นปัญหาเกี่ยวกับการเงิน การหารายได้นะคะ ก็นับว่าจากนี้ต่อไปจะมีความผ่อนคลายได้มากขึ้นและก็หลังวันที่ 18 สิงหาคมนี่แหละค่ะ ชาวธนูหลายคนเลยก็มีเกณฑ์จะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เกี่ยวกับการทำงานเข้ามาด้วยนะคะ ปิดท้ายในวันที่ 27 สิงหาคม ดาวศุกร์จะถอยหลังกลับเข้าสู่ภพมรณะอีกครั้ง ตรงนี้แม่หมอมองว่านะคะ ดวงดาวจะส่งผลในทางที่ดีมากกว่าในทางที่ร้ายเพราะว่าดาวศุกร์เดิมนั้นเขาเป็นดาวเจ้าเรือนอริที่หมายถึงอุปสรรคศัตรูหนี้สิน เมื่อได้ยกย้ายเข้าสู่ภพเสียเรือนเสีย ก็แปลว่าในเรื่องของปัญหาในเรื่องของความทุกข์ใจใดๆนะคะ เกี่ยวกับภาระหนี้สินต่างๆ ก็น่าจะสูญสลายไป หรือตัวคุณเองนั่นแหละค่ะชาวธนู คุณจะได้ย้อนกลับไปแก้ไขปัญหาที่มีได้สำเร็จลุล่วงนะคะ ในด้านการงานก็นับว่าน่าจะเป็นจังหวะดีนาทีทองของคุณเลยก็ว่าได้ค่ะ หลังจากที่ได้ผ่านความอึดอัดใจ ความทุกข์ยากความเบื่อหน่ายในงานที่ทำมาตลอดช่วงเดือนกรกฎาคม แต่สิงหาคมนี้นะคะ ดาวการงานของคุณก็จะไปโคจรอยู่ในตำแหน่งที่ดีมากๆเลย จะเป็นทั้งมหาจักรเป็นทั้งราชาโชคแก่ดวงชะตา เอาล่ะมันแปลว่าการงานของคุณจะมีความก้าวหน้าที่มากขึ้น หรือสิ่งที่ได้ลงทุนลงแรงไป ก็มีโอกาสจะได้รับผลตอบแทนกันในช่วงนี้ ชาวธนูมีโอกาสดีในเรื่องของการที่จะได้ขยับขยายการปรับตำแหน่ง อาจจะได้รับรางวัลหรือว่าคำชมเชย หลายคนจะได้รับมอบหมายให้ไปทำงานที่มันสำคัญ ส่วนคนหางานสมัครงานต่างๆ ก็ลุยกันตอนนี้ได้เลยค่ะ รีบยื่นใบสมัครรีบยื่นข้อเสนอกันได้เลย และหลังวันที่ 18 สิงหาคมนะ ดาวอาทิตย์ก็จะย้ายเข้าสู่ภพสุภะนะคะ ถือว่าจะย้ายเข้ามาหนุนส่งให้คุณมีความเจริญก้าวหน้าเติบโตไปอีกขั้นคนค้าขายนะ จะเป็นจังหวะของการทำกำไร จะทำมาค้าขึ้น จะมียอดขายที่ดี แต่ใดๆก็ตามนะคะ อย่าลืมว่าการที่ดาวอังคารไปโคจรอยู่ในเรือนการงานของคุณนั้น ก็แปลว่าชาวธนูเองจะต้องขยันต้องลุยสู้ แต่เหนื่อยแล้วจะสำเร็จ เหนื่อยแล้วจะสร้างความมั่งคั่ง ความร่ำรวยให้กับคุณนะคะ ในด้านการเงินและโชคลาภก็ต้องบอกเลยค่ะว่าในเรื่องของการเงินการทองในเดือนนี้จะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีจะหาเงินเข้ามาได้อย่างต่อเนื่องเป็นกอบเป็นกำเพราะเมื่อดวงการงานของเราดีเนาะก็จะส่งผลให้เกิดรายได้ที่จะหลั่งไหลเข้ามาพร้อมๆกันหลายคนจะมีข่าวดีทางการเงินเข้ามาค่ะและในบางคนก็มีเกณฑ์จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือแบ่งเบาภาระปัญหาด้านการงานให้กับคุณหลายคนจะได้เงินได้โชคจากคนรักจากความรักนะคะอาจจะได้ของมีค่าจากความเสน่หาและในส่วนของโชคลาภของชาวธนูในเดือนนี้คุณอาจจะต้องเน้นเลขที่เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลข CMC เลขธูปเลขจากการทำบุญเป็นหลักนะคะภาพรวมดวงชะตาถือว่าสิงหาคมจะเป็นเดือนที่การเงินคล่องมือค่ะและก็จะมีโชคเข้ามาให้คุณได้ชื่นใจแต่ใดๆก็ตามชาวธนูคะในตอนนี้ดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณก็กำลังถอยหลังอยู่เช่นกันแปลว่าตัวคุณเองก็ต้องระวังจะเสียเงินเพราะเพื่อนเพราะคนใกล้ตัวและช่วงนี้นะถ้ามีใครมาชวนให้ไปลงทุนทำอะไรก็ตามคุณก็อาจจะต้องรอบคอบตรวจสอบให้ดีก่อนนะคะ ในด้านความรักความสัมพันธ์ก็ตั้งแต่ในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะคะดาวความรักของชาวธนูนั้นก็ได้ยกย้ายออกจากภพมรณะแล้วล่ะค่ะซึ่งพอดาวความรักย้ายออกจากภพเสียก็จะนำพาบรรยากาศดีๆเกี่ยวกับความรักเข้ามาถือว่าในช่วงนี้นะคะจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นนะคะจะมีความรู้สึกชื่นใจต่อกันเข้ามาเช่นในบางคู่เนาะก็มีโอกาสจะได้รับของขวัญของฝากจากแฟนนะคะอาจจะได้เงินทองได้ของมีค่าหรืออาจจะได้เดินทางท่องเที่ยวด้วยกันใครที่ยังโสดอยู่ถือว่าคุณมีเกณฑ์จะได้พบรักจากการเดินทางหรือจากการที่ได้ไปทำงานทำกิจกรรมร่วมกันใครที่มีคู่มีแฟนนะความรักของคุณกลับมาอยู่ในจุดที่ดีแล้วค่ะจะได้ใกล้ชิดกันมากขึ้นแต่ตัวคุณเองก็อาจจะต้องระวังเกี่ยวกับคำพูดคำจาที่ไม่ทันคิดนะคะซึ่งมันอาจจะเป็นเหตุให้ต้องทะเลาะกันเพราะเรื่องเล็กๆน้อยๆได้นะคะ ในด้านสุขภาพและสิ่งที่ต้องระมัดระวังเอาละค่ะในช่วงต้นเดือนกลางเดือนนะคะในช่วงที่ดาวอาทิตย์จะยังไม่ย้ายราศีชาวธนูเองก็ต้องหมั่นใส่ใจดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะคุณต้องระวังโรคที่เกี่ยวกับสายตานะช่วงนี้จะแสบตาปวดหัวปวดไมเกรนบางคนก็จะมีความเครียดสะสมมากหน่อยนะคะทำให้อารมณ์ค่อนข้างที่จะขึ้นขึ้นลงลงนอกจากนี้ชาวธนูก็จะต้องระวังเกี่ยวกับประเด็นของฝนฟ้าพายุที่อาจจะทำให้การเดินทางของคุณเกิดปัญหาก็ได้ประมาณนี้นะคะ ส่วนในวันที่ดวงไม่ดีรู้สึกขี้เกียจจนไม่อยากจะทำอะไร จะได้แก่วันที่ 9 10 14 15 23 24 และวันที่ 25 สิงหาคมนะคะ สำหรับคำทำนายเพิ่มเติมจากไพ่ทาโร่เสี่ยงทายได้ไพ่ 7 คทา 8 เหรียญ และคิงเหรียญนะคะ เอาละค่ะชาวลัคนาราศีธนูคะ เปิดตัวมาด้วยไพ่7คทาแบบนี้ ก็ถือว่าในเดือนสิงหาคม น่าจะเป็นอีกหนึ่งเดือนนะคะ ที่คุณจะต้องรับบทคนสู้ชีวิตกันต่อไปนะคะ เพราะว่า7คทานั้นเป็นไพ่ของนักสู้ที่ไม่ยอมแพ้ แต่ข้อดีก็มีเช่นกันค่ะ แปลว่าสู้แล้วมันจะสำเร็จ เหนื่อยแล้วมันจะมีความสมหวังเข้ามาส่วนไพ่8เหรียญก็แปลว่าจะเป็นช่วงเวลาแห่งการสร้างสินทรัพย์ สร้างเนื้อสร้างตัวให้กับตัวเอง ถือว่าน่าจะเป็นจังหวะเวลาที่ชาวธนูไปทุ่มเททำอะไรก็ตาม มันจะออกดอกออกผลนะคะ จะมีการขยับขยายนะคะ ทั้งในเรื่องของธุรกิจ การงานการค้าขาย เรียกว่าจะได้ทั้งชื่อเสียงและก็จะมีรายได้หลั่งไหลเข้ามามากขึ้น ดังนั้นเนาะชาวธนูเหนื่อยแบบ7คทาในวันนี้ก็เพื่อที่จะมีสิ่งดีๆในวันหน้า ลำบากในวันนี้ก็เพื่อที่จะได้เป็นเศรษฐีในอนาคต เพราะว่าไพ่ใบสุดท้ายของคุณเป็นไพ่คิงเหรียญนะคะ คิงเหรียญคือความมั่นคงทางการเงิน ดังนั้นก็แปลได้ค่ะว่าสิ่งที่คุณทุ่มเททุ่มแรงลงไปทำนั้น จะไม่สูญเปล่าอย่างแน่นอน เพราะว่าในที่สุดแล้วชาวธนูนี่แหละ มีโอกาสที่จะได้จับเงินก้อนใหญ่ จะได้กำไรก้อนโตเข้ามา เอาล่ะยังไงก็ตามนะคะ เหนื่อยหนักยังไงก็ต้องทน และแม่หมอเองก็ขอให้ชาวลัคนาราศีธนูทุกคนทุกท่านนะคะ ขอให้คุณรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ดุจดังพระอาทิตย์ในสุภะ และก็ขอให้คุณได้เฮงได้ปัง ร่ำรวยเป็นเศรษฐีในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปจากช่องเลขมงคลด้วยนะคะ ยังไงแม่หมอรบกวนช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่จะได้เป็นแรงใจให้กับผู้จัดทำคลิปด้วยนะคะ และหากท่านใดเนาะที่สละเวลาให้เกียรติช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ หรืออาจจะช่วยกันเขียนคำแนะนำนะ เขียนคอมเมนต์คำติชมใต้คลิปของแม่หมอมาโดยตลอดนะคะ แม่หมอและทีมงานก็ขอขอบพระคุณมาณที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ